นี่คือใบมีดของเครื่องตัดหญ้านะมิสเตอร์เขาซื้อมา แล้วก็เห็นมันมีอันนี้ด้วยสีส้มๆก็เปลี่ยนอะไรก็ไม่รู้มาดูกัน มีหัวเทียนด้วยอะน้ำมันหล่อลื่นเขาทำไปแล้วส่วนหนึ่ง มาไม่ทันจ้า นี่นะเครื่องตัดหญ้าที่โบใช้ไถสนามบ่อยๆอะสตาร์ทก็ยากไม่มีแรงดึง ต้องใช้แรงในการดึงบีบตรงนี้ เคยทำวิดีโอสตาร์ทเครื่องตัดหญ้าให้ดูแล้วนะ อันนี้ this is the old one.
The new one. Old blade.
Old blade. New one old blade. What you mean?
This is the new spark plug.
No, I mean that.
That's that's the old blade.
อ๋อ อันนี้คือใบเก่าที่เขาถอดมา น่าจะถอดมาจากใต้ท้องอะบทไม่ทันเห็น บอกเขาว่าจะอัดวิดีโอเขาไม่รอเรา <laughs> มีหัวเทียนเหมือนรถยนต์เลย It look like in the car, right?
Yeah.
So you're gonna change the blade or you already did? Can you show? Okay. อ๋อ น้ำมัน
I gotta put oil plug back in.
Oh, I need to change the oil too?
I put.
Huh?
I did.
I never know it's it look like the car. I saw my dad change the oil. มันต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยเว้ย ใครที่ไม่รู้เรามารู้ด้วยกันเนาะ Oh, that's why I see that the bucket in the garage. I didn't know this before. So it's just that and the blade doesn't have anything. เครื่องยนต์มันอยู่ข้างหน้าไง ผมไม่เคยหงายท้องดูไม่รู้มันเป็นอย่างนี้ มิสเตอร์ขี้ร้อนเหงื่อนิดเดียวเหงื่อหยด พักพักพักนี่เสื้อพอซื้อมาให้ใหม่ ปกติเขาไม่ใส่เสื้อแบบไม่มีแขนนะ หน้าร้อนเลยซื้อมาให้ใส่อยู่บ้าน สั่งไปอีกตัวหนึ่งยังไม่ได้ What the difference between color and no color and the blade like like that and the flat blade?
Well, cut grass better.
So you can use this for the area we did. I did. I did, right? วันนี้นักวิทยาศาสตร์มาเป็นช่างชั่วคราว เขาก็ทำทุกสิ่งเองที่เขาทำได้นะ อะไรที่ทำไม่ได้ถึงจะเรียกช่าง เพราะเรียกช่างที่เนี่ย ค่าแรงแพง ตอนที่เปลี่ยนโถส้วมอ่ะ เขาก็เปลี่ยนเองนะ เปลี่ยนก๊อกน้ำในครัวก็เปลี่ยนเอง ตอนท่อตันก็พยายามทำเองอ่ะ พอทำไม่สำเร็จถึงจะเรียกช่าง เพราะตอนนั้นมาช่างมาทำท่อทีก็สี่ร้อยเหรียญ แพงมาก อันนี้ อันนี้ก็ใส่น้ำมันนะทุกคน อันนี้น้ำมันธรรมดา เปิดไม่ออกไม่มีแรง อันนี้น้ำมันหล่อลื่น So this is for the oil that you change, right? The small one.
Yeah.
How long you have this guy? twenty years?
Yeah.
มันมีก่อนโป๊ตมาอยู่อ่ะ มิสเตอร์ซื้อบ้านก่อนโป๊ตมาห้าปีหกปีโป๊ตมาอยู่สิบห้าปีก็มันยี่สิบปีอ่ะนะ แล้วของในบ้านนะ <laughs> พัง เครื่องบดกระดาษพัง ซื้อใหม่เพิ่งสั่งแล้วก็ปรินเตอร์
Open the side door.
สแกนไม่ได้พังสั่งใหม่อีก โอ้ยมีที่ วัด
Give me a paper towel.
Yeah. There. Why you dumb there?
Kill weeds.
I see that in the car when I check the oil level. I need to check oil level by myself at home when in Thailand. I see that. My dad taught me. I wanna help holding. Oi. Want the glasses?
Can't see much.
You're not sure how much. What that water?
Oil that spilled.
What is that? Careful when put buggy out here.
Go.